สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่จ๋าพี่โทรหาหนูนะหรือ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะ มาจากพี่รายการแรกนะ หนูได้เป็นพระบูชามานะพี่นะคะ ได้เป็นพระบูชาของพระกิ่งพี่นะคะ แต่ว่าไม่ทราบว่าใครปลุกเสกยังไงพี่นั่นนะคะ ใต้ฐานเขาจะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ พระกิ่งพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะหน้ากว้างนะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนะ ประมาณเกือบ4 นิ้วนะพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วจ้ะพี่พระกิ่งองค์นี้พี่นะคะกว้าง5นะพี่นะแล้วก็สูง7 นิ้วพี่ อันนี้คือใต้ฐานพี่พี่จ๋าขอไว้ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระกิ่งนะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่นะคะ 1,200 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทนะภาพไม่ชัด add ไลน์นะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะนะคะเดี๋ยววัดหน้าตักให้ดูนะพี่นะ อยู่ที่ประมาณเกือบ5เหมือนกันนะพี่นะหรือว่า4 ครึ่งประมาณนี้จ้ะพี่หนูก็กะไม่ถูกนะแต่ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ6พี่นะคะ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่พี่นะใต้ฐานพี่นะคะ เท่ากันนะคะพี่ 1,200 บาทพี่นะคะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่นะคะด้านหลังจะเขียนว่าวัดดอนไร่นะพี่นะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆเลยจ้ะพี่นะคะ สวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้พี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดสนใจรายการไหนแล้วภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้า ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นกล่องตลับสีแดงนะ เป็นกล่องตลับสีแดงเปิดมาด้านในจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมพี่อันนี้700 บาทจ้ะ นะคะ แม่ค้าไม่ได้ดึงออกให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้พี่นะคะ700 บาทจ้า ส่วนรายการนี้แม่ค้าไม่ทราบว่า เป็นเขี้ยวของอะไรพี่นะให้วัดใจ600 บาทจ้ะ เหมามาได้แบบนี้พี่นะคะแล้วก็เชือกเก่าๆเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นของอะไรเขี้ยวของอะไรเลยพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ราหูอมจันทร์พี่หลวงพ่อเดิม700 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นสร้อยนะพี่นะ เป็นสร้อยข้อมือ พร้อมเหรียญพ่อเดิมพี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ มีปลาสองข้างนะพี่นะซ้ายขวาเลยพี่นะคะ สวยงามมากเป็นสร้อยนะพี่นะนะคะ 700 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะแหวนพี่ แหวนมี5 ยอดไม่ทราบว่าแหวนหลวงพ่ออะไรพี่นะคะ แหวนนี้700 บาทพี่นะคะ แหวนนี้700 บาทพี่นะนะคะ ปลายทาง50 บาทพี่แหวนเก่าไม่ทราบที่พี่ ส่วนรายการนี้พี่เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมมีตะกรุดจุด3 ดอก มีสีทองสีเงินสีนาคแล้วก็พันด้วยเศษผ้าจีวรด้านหลังก็จะเป็นผ้ายันอย่างนี้พี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้900 บาทจ้ะนะคะ สิ่งนี้ไม่ทราบเนื้อพี่นะขายให้วัดใจพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะ900 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่500 บาทพอจ้ะ นะคะพี่ เนื้อจะออกเขียวๆนะคะพี่500 บาทจ้ะ พระผงสุพรรณพี่ ผงสุพรรณนี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะ แป๊บพี่หนูขยับออกมานิดนึง ส่วนรายการนี้จะพี่เป็นมีดนะจ๊ะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ประมาณ10 นิ้วจ้ะพี่นะคะ ปอกไม้ด้ามไม้พี่นะคะสภาพด้านในพี่ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่ 1,500 บาทจ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะพี่นะทรงปลายแหลมพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมความยาวประมาณ10 นิ้วจากคุณลูกค้า 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจากคุณลูกค้าจ๋า ส่วนรายการนี้พี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เขียนว่ามีดหมอชาตรีพี่นะเนี่ยค่ะ มีดหมอชาตรีเลยพี่นะคะ รายการนี้พี่นะคะวัดท่าซุงพี่800 บาทจ้ะ เล่มนี้800 บาทพี่นะปลายทาง50 บาทพี่นะคะ เป็นมีดหมอชาตรีนะพี่นะรายการไหนภาพไม่ชัด add ไลน์แม่ค้าไปไวภาพเบอร์พี่โทรหาหนูพี่หรือ add ไลน์นะ0840659180จ้ะ ส่วนรายการนี้ตะกรุดหลวงพ่อเงินพี่900 บาทจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ เก่าๆสวยๆพี่อันนี้สวยงามมากพี่นะคะความยาวของตะกรุดนะพี่ประมาณ5 นิ้วมั้ง ใช่เกือบๆพี่เกือบๆเกือบๆจะพี่เกือบๆนะคะ900 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการนี้ได้มาพร้อมถุงผ้าพี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีพี่นะคะ อันนี้600 บาทพี่พร้อมถุงซิป พี่ดูถุงซิปก็เก่ามากนะคะพี่องค์พระนี่ไม่ต้องพูดถึงยิ่งถุงผ้าเนี่ยเก่าเก่าพี่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ ได้มาอย่างนี้นะคะพี่สภาพเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะนะคะพี่ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋าพี่จ๋ารายการนี้600 บาทนะพี่นะพร้อมถุงซิปเก่าๆนะเนี่ยค่ะพี่ ใส่ถุงซิปเก่าไปให้ถุงซิปเก่าไม่ว่านะมาเจอถุงผ้าเก่าอีกเก่าเก่า <laughs> น่าจะพี่รายการนี้600 บาทนะพี่นะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีจ้า ส่วนรายการนี้พี่ขาปะเป็นพระหน้าปกปู่ทิมนะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบหลังยันนะนะคะพี่เริ่มกรอบก็เป็นลายกระหนกอย่างนี้เลยพี่นะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่ ปูดูค่ะพี่700 บาทเช่นกันพี่นะคะวัดสแกนะพี่นะจังหวัดอยุธยานะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะร้อนมากเลยพี่เนาะ ทำไมมันร้อนจังเลยเนี่ยร้อนมากเลยเนี่ย นะคะพี่ หลวงพ่อกลวยหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามองค์นี้600 บาทจ้ะ หลังยันพี่นะคะ ส่วนรายการนี้เหรียญหลวงพ่อพรมพี่นะคะ อันนี้600 บาทนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะหลังยันนะพี่นะ ด้านหลังเขียนว่าวัดช่องแคพี่นะคะ พี่จ๋า600 บาทพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้าขุนแผนหลวงปู่ทิมมันจังเลยแป๊บนึงนะพี่ มันจังแล้วก็มันจะทำให้แบบ กล้องมันสั่นนะพี่เนาะ นะคะ ได้จ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้600 บาทจ้ะ ด้านหลังเป็นเหรียญปู่ทิมอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้าพี่จ๋าสมเด็จเก่าจ้านะคะ สมเด็จเก่าๆไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกพี่รู้แต่ว่าเป็นสมเด็จเก่านะ องค์นี้500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญพิบูลคณารักษ์พี่600 บาทจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อพิบูลคณารักษ์ เหรียญพญาพิชัยดาบหักพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆสนใจรายการไหนโทรมาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาแม่ค้ายินดีให้บริการจ้า เหรียญปูไข่วัดเชิงเลนพี่อันนี้500 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะด้านหลังจะมีรอยจาน หลวงพ่อแดงค่ะพี่ขาหลวงพ่อไม่ใช่หลวงพ่อทองสุขขออภัยจ้ะ ด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกนะเป็นหลวงพ่อทองสุขพี่500 บาทจ้า หลวงพ่อคงค่ะพี่วัดบางกระพร้อมฉลุจับขอบ600 บาทจ้ะ เป็นฉลุจับขอบเก่านะพี่นะ600 บาทจ้า เหรียญพระพุทธเก่าจับขอบไม่ทราบค่ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะ เป็นเหรียญลงรักอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะ600 บาทจ้ะปู่สุขปากคลองห่วงเชื่อมพี่นะคะ ปู่สุขปากคลองห่วงเชื่อมพี่จ๋า500 บาทจ้ะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพระพุทธจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะพี่นะหนังยันนะพี่นะนะคะ เหรียญพระพุทธจ้าส่วนรายการนี้ค่ะพี่อันนี้เขาเรียก ไม่รู้ว่าเป็นพระรอดหรือพระเปิมนะแม่ค้าไม่ค่อยมีความรู้สำหรับพระอย่างนี้นะพี่นะ อันนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะ ซุ้มกอพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ แม่ค้าไปไวยังไงคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าได้เลยนะ500 บาทจ้า ปิดตาค่ะพี่แร่บางไผ่ไม่ทราบพิมพ์600 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะ นะคะพี่600 บาทจ้ะ อันนี้ก็ปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่ลงรักนะนะคะ พี่จ๋ารายการนี้500 บาทนะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น ของหลวงพ่อเต๋พี่นะเป็นพระกิ่งนะพี่นะคะ ด้านหลังเขียนว่าคงทองนะพี่นะนะคะ500 บาทจ้า สังกระจายหลังยันก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยจ้ะพี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อทวดหรือหลวงพ่อเงินนะพี่นะเนี่ยค่ะหรือไม่ รูปหล่อเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้า อุปคุปก้นหอยพี่นะคะ อยู่ในหอยนะ500 บาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ อยู่ในหอยนะ500 บาทจ้ะ ชินราชหลวงปู่เผือกพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะหลวงปู่เผือกนะคะ500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่ถักลวดถักเชือกเก่าพี่อันนี้600 บาทนะ อยู่ในเชือกค่ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้พี่ พระง่างตาแดงตัวผู้ตัวเมียตัวผู้600 บาทพี่นะคะ นะคะพี่ ตัวผู้นะ600 บาทจ้ะ ตัวเมียพี่เช่นกันจ้ะ600 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดนะคุณลูกค้าโทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่0840659180จ้ะ รบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก่อนที่น่ารักช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า